เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีกูเจอ
อะไรเนี่ย เจ
เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
อ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
PGGPP เกมมาค่ะเอ้ยไม่ใช่
อยู่กับ
P อะไร PTV
อะไร
เกมไหมครับ
อยากดูทีวี
PCB และอันที่แล้ว PGGWP ก็พังไปแล้วนะครับ ล้างเครื่องครับ
แม่งล้างเครื่องเฮ้ย
ขึ้นยังไง
ขอบอกว่าอันนี้ไม่ได้โหลด ไม่ได้โกงแต่อย่างใด
ก็ไม่ได้หาว่าโกง โอ้ของกะ
โด
ขออาหารหน่อย โอ้มรกต
เอ็งชื่อสตีฟอ่ะ
เซิร์ฟขึ้น
เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยลืม
เซิร์ฟไม่ขึ้น
ไม่ต้องเข้า
ค่าขึ้น
กอ GGWG เข้า
QGGWQ เขา
ก็ไม่เขียนกอ GGWG
ก็ไม่เขียน QGGWQ อ่ะ
กอ GGWG
แต่นี่ Q เล่นอยู่อ่ะ
มึงเลิกคุย
ก็มันของชื่อกอนอะ
อันนี้มัน Q เล่นอยู่อ่ะ
คิวดูพื้นที่ดิคนโล่งอะ
โอ้ยเหี้ยแหลกอ่ะ
นี่มันจะกินไอ้กอนด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย เล่นแบบ
ในแบบหาอะไรนี่เครื่องพิกร
ใช่เหรอ
เออ
ขอโดข้าวหน่อย
เครื่องพิกรแม่งโคตรแหลกไอ้เหี้ย ขุดใต้นี้อย่าเลย ลึกกว่า ไม่ไหว อ้าวขึ้นไม่ได้อีกแหลกว่ะ
โอ้ยก็คิวพีไปแล้วพี
เจ้าของเซิร์ฟยังแหลกเลย
เป็นไรแหลกวะ
มันแหลกมั้งไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
เป็นไรแหลกวะ
ไปติดอยู่นั่นแหละมึงตั้ง555ไม่มีชื่ออะไรจะ ไม่มีชื่ออะไรเลย
ใช้ texture pack อันนี้นี่หว่าพี่
มึงไม่ใช่
texture pack อันนี้โอเค
NPC ช่วยกูด้วยเฮ้ย
อันนี้ลง
ดู NPC ดิพี่
ทำไม
ด็อกเตอร์เฮีย
เสื้อขาวนะ
ไม่ดู
อันนี้ใคร
คิวไหน
เนี่ย
ด็อกเตอร์นาย
ที่แม่งใส่หน้ากากกันตาย อยู่เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยข้างๆกูเลย ดูดิ
ไหน
เนี่ย
ไอพี่อันนี้โตยัง
มันใส่หน้ากากอะไรละแขนมัน
ดูของข้า
มึงเก็บหมดยังไอพี่
ไอ้กอนมันจะแบกต้องใส่หน้ากาก
ช่วยด้วย
รอชาติหน้าก็ขึ้น
ไอพี่มึงเก็บหมดยัง
เก็บหมด
หรอ
แล้วยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยนี่ไง
เก็บแปลงเดียวเอง ตัดไม้เลยตังตัดไม้เลย
มึงตัดเดี๋ยวกูเก็บข้าว
ช่วยกันดิ
เดี๋ยวกูขอเก็บข้าว
บ้านสร้างเองเลยเว้ย หมู่บ้านนี้เราควรจะปกป้องเอาไว้
ไอ้ซอมบี้
ก็ซอมบี้อ่ะ โอ้มึงเล่นไม่หาทอเลยวะ
มึงไม่ช่วยกูออกจากหลุมอ่ะเหี้ย
กูจะกำลังไปเอาดินอ่ะ โง่เดินลงไปอ่ะ
ว้าวแครอท
เจอแครอทด้วยเหรอ มีหมากฝรั่งปะ
ไม่รู้ไม่เห็น
มีมันสับปะหลังปะ
ไม่เห็น มึงเก็บกูแล้วแป้งกับกูดิ
มี มึงไม่ปลูกอ่ะ
ปลูกแล้ว ไอ้ที่แม่งชอบแย่งเลยกูก็เก็บแปลงนี้อยู่แย่งเลย หาแดกเองไม่เป็น
มึงอะหาได้ไม่เป็นอะโลกหมู่บ้านอะ
มึงก็เหมือนกัน มึงเอาไปให้หมดเลย
ก่อนขี่ม้าก่อน
แต่เราก็อาจจะอาศัยอยู่
มีแครอทด้วย
ดูประตูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แครอทคิวโดหมด
เดี๋ยวจะอาศัยอยู่บ้านหลัง
แปลงเลย
ไอ้ตังก็เอาไปด้วย
นี้ก่อนนะ เดี๋ยวอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
สร้างเอาเอง
อาศัยก่อน
อาศัยก่อนในยามแรก
บ้านหลังนี้นะบ้านที่มีสมุดอ่ะ
ๆที่มีคอฟฟิ้งป่ะ ไปโดดเอาเผามา
กูยังไม่มีไอ้นี่
มาให้
เดี๋ยวถอนรากถอนโคน
ผมหิวข้าว
มึงแอปเปิลมึง
เครื่องพี่กรณ์ทำไมแม่งไววะ
เดี๋ยวถอนรากถอนโคนก่อน
ผมหิวข้าว ตังครับแอคขึ้นหน่อยดิ
ฟ้าหายกูยังขุดไม่ได้
ครับแอคขึ้นหน่อยดิ
ครับดิ
ครับแอคขึ้นหน่อยดิ
เดี๋ยวกูตัดมา
ครับขวานหินขึ้นหน่อยดิ
อะไรมึงอ่ะ ไปขุดหินมาแล้วครับขวานหินให้กูหน่อย
ครับขวานหินขึ้นหน่อยดิ
มึงแหละ
ครับ pickaxe ขึ้นหน่อยดิ ตอนนี้คุณตังกำลังมองมันเฮ้ยตังเจอเหมือง
มาเอา
ตังเจอเหมือง
ไหว
มึงไม่ลงเหรอ
มาเอา
กำลังไป
มึงมาขุด
กำลังไป
มึงเอาหินมาให้กู3 อัน
เขาเรียกว่าการหลอกล่อ
เอาหินมาให้กู3 อัน
ขอแท่งไม้ด้วย ขอแท่ง
กูให้ไม้หมดเลย
สติ๊กอะ
กูให้ไม้หมดเลยกูไม่มี
โอเคขอบใจเอามา
มี8 อัน
เอามาดิ
ไอ้แกะ แกะ
แล้วเราไม่กินข้าวกันนะ
แกะไม่รู้กูจะเอาอ้าว กูจะเอาเตียงกูจะเอาเตียงกูจะเอาเตียงนะ
แกบอกอย่า เมซี่มันเป็นอะไรชอบเดินออกมานอกหมู่บ้านไกลๆปะ
อยากเป็นซอมบี้มั้ง
บอกชีวิตนี้ไม่มีค่า ฉันอยากตาย ตามบอกนะมึงพูดเองไหม เออ เอม เออ เอม
ถอนรากถอนป่า
เออเอม
โอ้ย
ไม่เจอเขียนสักที
คิวกูเจอแกะอยู่ข้างๆ
ขุดลงมั่งเลย
ตีเลย
อะไรกูขุดไม้อยู่
เขาเรียกว่าตัดไม่ใช่เหรอ 1 2
เดี๋ยวไปถอด texture pack ออกก่อนรู้สึกมึนๆ
3 4 5 6 7 8 9
ขุดมาเยอะๆเลย
10คนมา20 อัน
เอาว่าไงแก่น้อย
11
เอาไม้กู3 อัน
12
เอ้ย5 อัน
13
กูจะตุ๋ย
14
เอ้ย
ไก่ซะหน่อยไก่ไม่มีหนัง
15 16
อุ้ยพี่เจ้าแผงนี้มันโคตรเฟี้ยวดูกล่องค้าเลยพี่
17
เอาไม้กู8 อันอ่ะ
เอาทำไม8 อัน
กูขอมึงขุดให้กู8 อัน
ขวาน pickaxe ดาบใช่ไหม
เออรอที่ขุดใช่เลย
ใช่เลยแอปเปิลตกใช่เลย
อะไร
อะไรมึง
อะไร
ดังอยู่ไหนอะ
คิว โอ้โห เจอแกะสีดำ เราควรจะตบตูดมัน
เอาไม้กู8 อัน
ลงไป
ไม่จะถอด texture pack ออกแล้วไม่เห็นเห็นเลย
กำลังไป
ไอ้เหี้ยไม้ค้าหาย
แบบพี่จะแพ็กมาไม่เห็นเฟี้ยวเลย
ก็เล่นธรรมดาเฟี้ยวกว่าเยอะ
เออนะ แม่งแหลกก็แหลกเหี้ย
ไอ้ที่แหลกว่ามึง
หลังใช่ปะ
เออเปลืองความจำด้วย
ไอ้ที่แหลกว่ามึงเครื่องมึงกาก
เครื่องก่อน
กากเหี้ยเครื่องไม่ก่อน
มันเครื่องมึง เหี้ย
กูต้องการนี้ แล้วก็นี้
เว้ย
กับ
สัตว์
นี้ แล้วก็นี้สองอัน แล้วก็นี้
มึงอะ
กับนี้
ค้ากูหน่อยดาบขวานบิ๊กแอค
ครบแล้ว
ดาบขวานบิ๊กแอค
ดาบ2 pickaxe 2ขวาน 2ครบ
ขวาน
อ้าว TUNG ออกเหรอ
เยี่ยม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  เยี่ยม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 อร่อย
เงียน
เยี่ยมพอง
อ่ะส่งมาโอเคกลับมาเป็นเหมือน
มาตรงนี้ดิ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยขอดูด้านหลังหน่อยเป็นรูปอะไร มึงโหลดใช่ไหมหางพิกโอ้ยโทษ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  หางพิกาจูแบบนี้โหลดใช่ไหม
เออ
ไหนวะ
มันดูด้านหลังให้ตังค์
ไหนตั้งชื่อ
ไม่ตังมีอย่างหนึ่งอยากจะบอก ใกล้ค่ำแล้ว
ว่ามีดาบไม่ติด
แล้วเอ็มซีเราอะ
ช่างแม่
ไม่ทำฟาร์มเลยเหรอ
ช่างแม่ทำไม่ทำไม่ได้ได้ครบแล้วมึงไม่ต้องโยน
เย้ตัดไม้
ขอลากของโคน
กูไปอาศัยไอ้นี่บ้าน MC นอนอยู่
เฮ้ยฆ่าแกะ
กูมีไก่แล้วหนึ่ง
อันนึงเหมือนกัน
เฮ้ย
กูมีสองเลย
นาย NPC เฮ้ย NPC มันแอบซอมบี้อยู่เว้ย
คิวมีเตียงยัง
ไม่รู้กูได้ของแกะสอง
คิวมีเตียงยัง
อย่า
เออ
อาหารกูลดไปหลอดนึง
อาหารกูเต็ม เพราะกูไม่ได้กินไป
กูยังไม่ได้กินเลยโอ้โหแกะเพียบเลย
ขายหมด
กู
พี่กู
เดี๋ยวกูเอาไปฝาก
แอบ NPC เว้ย
ไอพี่มึงมีแกะหนึ่งใช่ไหมได้แล้วสองเตียง
เออ ไลคิวอ่ะช่างแม่ง
ช่าง
เบาเสียงเธอก็ได้ตัง
การฆ่ามันต้อง
วาง เบาหน่อย ผมอยากฟังเสียงเขาทรมานอ่ะ เย้ spider เกิดแล้ว
NPC มันมีการขโมยของด้วยเหรอ
ไอคิวกูครับเตียงให้มึงได้แล้วไอคิว
ให้กูดิ
กูไป NPC อยู่
เฮ้ย NPC มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่กลับหมู่บ้านด้วย
กูเอา NPC ทุกตัวแอบ
เอ้ยเจอ ซอมบี้ NPC
ถ้า NPC ตัวไหนเข้าบ้านปิดประตูให้มันเลย
ฮะ ไม่ช่วย อะไรเมื่อวานเตายกและ
ถ้า NPC ตัวไหนอยู่ในบ้านปิดประตูไอเอาบล็อกอุดให้มันเลย เฮ้ยมันกำลังโดนตีอ่ะ
เร็ว
ไอ้เร็วกูมีเตียงให้แล้วเพื่อนๆกำลังกลับ
NPC มาขวางทางอ่ะ
ฉันกำลังกลับไป
เราต้องปกป้อง
อ้าว skeleton วอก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 
NPC NPC ตัวไหนอยู่ในบ้านปกป้องมัน
กูมีดาบกูไม่กลัวมึงหรอก
เราต้องปกป้อง NPC แล้วทำไมบ้านเรามืดจังวะ แบบนี้ก็เดี๋ยว creeper เกิดหรอก
ท็อตไม่มี
เฮ้ยครับเตียงครับเตียงเร็วๆ
เอามาเอ้ยเอาขนแกะมาให้แล้วเพื่อนๆ
เข้าในบ้านเลยเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็ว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 เข้ามา ช้าช้า
มันน่าจะมีการนอนกับพื้นนะพี่นะ
มาเร็ว
ทำไมบ้านเราหมดอย่างนี้
เร็วๆ
เข้าไม่ได้ กรุณาปิดประตูด้วยค่ะ
เอาขนแกะไปสองอัน
กูมีไว้โอ้ย
อ๋อใช่
เดี๋ยวกูพับเตียงให้อยู่เฉยๆ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ ขอดูสภาพด้านนอกหน่อย
กูได้คร บแล้วสามเตียง
นอนวางวางไอคิวจะทุบ ทุบอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทุบเลย
เห็นไม้พังอ่ะ เนี่ยนะเนี่ยนะ
จะวางกล่องคาสซะหน่อย
ขวดมันไม่ใหญ่เลย เนี่ย
วางสิ อีกเตียง
โอ้ยมึงก็อีเหี้ยนี่มึงตบเหี้ยหนาเนี่ย
เฮ้ยกูจะ นอนมันก็อย่าบังเลยเฮีย
มันจะกดชิปไหมล่ะ
เอา
เล่นเลยเลยไอคิว
มึงก็ไม่นอนนะ
ก็ดูคิวมันดิ
เอา
เรียบร้อย ไปแล้ว
มาแล้วเคลียร์แล้ว ปล่อย NPC เลย
ใส่เลย อยาก
ปล่อย NPC เลยปะ
อู้ skill ต้อย
ไม่ว่ายกให้สองอย่าง
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ก็ขังเอาไว้ก็ได้แล้วแต่
เออขังไว้เนี่ยนะ
มันจะได้ไม่ต้อง ได้ชุดเกราะแล้วนะเว้ย
ไหนขอมั่งเลย
ไม่ให้
ไอ้เงาะป่าวะ skeleton ต้องตาย skeleton อยู่ไหนวะคิว
ฆ่ามันไปละ
โอ้เสื้อไหมค่าเลย
ไม่ให้
ให้ตังค์เหรอ
อืม โป๊ะ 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 ก่อนขึ้นไปหาชิ้นแป๊บหนึ่ง ตัดไม้ดิคิว
ตัดมาเยอะแล้ว
กี่อัน
80 อัน
โม อุ้ยเหี้ยแมงอะไรวะ
Creeper ไซเมล
เล่นเลยเนี่ยคิว
ฮะ
เล่นเลยเนี่ย
หาทางเดินไม่ได้
เอาคิวตาย
ตังไอคิวตาย แล้วเราก็ต้องไปปิดหลุม
เห็นไปได้เลยข้างๆบ้าน
บ้านโดนไหม
ไม่โดน เข้าบ้านแล้ว
ไอ้เชี่ย พ่อมึงตายสัส
ยังอีก
นี่จะถามไปตังค์หรืออะไร
กูว่าแล้วทำไมกรถึงบอกเขาไม่ให้มึงมาเล่นด้วย กูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไข่เขาขุดไปแล้วไม่วางข้าวอ่ะ
มึงดูบ้าน
ไอ้เหี้ยคิวแน่เลย
อะไร
ขุดไปแล้วไม่วางข้าว
วางหมด
ดูดิมันมีนานึงอ่ะ
มึงดูดิโอ้ยเชี่ยบ้านหายไปเลย
ไอ้เหี้ยคิว
เออ
ดู เขาเหยียบพังด้วยไอ้เหี้ย
มึงรู้แล้วทำไมมันถึงพัง เจ้เรา15แล้ว
เย่
เจ้พ่อ แม่มึง แม่มึง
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 ต่อยกู โอ้ย skeleton
ตังเสื้อปะ
งอยไม่เอากูเจอ skeleton โอ้ย
เสื้อ
เอาดิเสื้ออะไร
เสื้อทอง
เอา
ก็มาเอาดิ
แป๊บนึง ว้าวแครอทนี่มีเยอะมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ใครที่ชอบกดไลค์แชร์ subscribe